โอ้โหพวกนี้นี่หว่า ไม่น่าใช่หรือว่าใช่วะ โอ้ไอพวกนี้แหละ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ my god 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 โอ้ shit หลุดโอ้ยรถดับรถดับ โอ้ my god โอ้ยชิบหายแล้วตัน โอ้โหแมงมังมันเอง ไอ้น้องเกณฑ์น้อง จ้าจ้า เลือดจัด โอ้ ไอ้เหี้ยเป็นไงหมุนทีเหี้ยชนกันหมด4 คันน่ะ โอ้ย เฮ้ยจะมาโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วเหรอ โอ้ยกูโดนไอ้เหี้ยกูโดนไอ้เหี้ยกูโดนช่วยด้วย
บัตรเหี้ยอะไรเหี้ย
โอ้ยกูโดนอ่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะคุณโบ ด้วยค่ะ
เหี้ยรถกูเบียดไม่ได้อะ
ว้าว ว้าวว้าว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ยเยอะมากโอ้ยมันเยอะมากโอ้ยมันเยอะมาก โอ้ยมันเยอะมากทุกคนโอ้ยช่วยด้วย
ทำไมตันไว้ ตันไว้ยิง
โยน
เนี่ยปั๊มติดมันไว้ปิดมันไว้
ไม่ได้ยิงกูมายิงกูเขาเลย อะไรอ่ะ
พี่ยิงไว้เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
ยิงมันดิเหี้ย
โอ้โอ้ยกูยังเลยไอ้จ๊บปั๊บ
ไอ้มึงเคยเห็นป่ะไอ้ฝัด กูไหมไอ้เหี้ย
มึงจ่อกูบอกไอ้เหี้ยมึงจ่อกูบอกไอ้เหี้ย เอามึงจ่อกูบอกไอ้เหี้ย
God my hand เคยรู้ว่าไอ้เหี้ย มีนรก
ไม่แฮนเลยเหรอพี่
พี่ครับทำไมพี่ยาอ่อนจังครับ
อันนี้เสียงสนุปปี้ป่ะครับพี่
เสียงปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เสียงสนุปปี้ป่ะครับพี่
ตาย
เสียงคนที่ทำให้มันเกิดมาครับ
ตลกแล้วตลกตลกครับตลก
กระโดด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 
เฮ้ยมันคืออะไรวะอะไรคืออ๋อมันคือเสียงนี่อ่ะมันคือเสียงพี่เปียวเหรอ แชทเบบี้จักจิดดิดดิด
พี่มีใครลงไหมอ่ะ
นี่เรามีอะไรให้นะเอาไปเลย
เรามีอะไรให้เธอเหมือนกันอ่ะ
เหี้ยตอนเหรอไอ้ฝัด
เรามีอะไรให้เธอเหมือนกันอ่ะแท่งอ่ะเอาป่ะ
ไอ้เหี้ยตอนเหรอ ไอ้ตอนไอ้เหี้ยตอน
เจียวไอ้ชื่อเจียว อันนี้เมียมึงปะเนี่ย
ผมเตะมันรัวๆพี่ผม
เมีย
อันนี้เมียมึงเหรอ
ผมเตะมันรัว
ไม่ใช่ครับน้องปัญญาอ่อนไหมเนี่ยมึงก็ทื่อมัน
เอ้ย ใครยิงผมอ่ะ
ยิงผิดน้องชาย
อันนี้มีเหลืองนะ มีเหลือง
กิโลมาเร็ว
วันนี้ผมมาโปรโมทเซิร์ฟมูนนะครับอันนี้คือมูนซิตี้ครับเซิร์ฟแห่งความมัน นี่ครับคือเซิร์ฟแห่งความมันครับใช่ครับ
มันตายหาแล้วมันตายหาแต่โอม ไปขึ้นรถ ถุงห่อดิเอาถุงห่อมาดิ
ไม่มี
เดี๋ยวเมียมึงเจอแก๊งโปเล่นแค่นั้นแหละ
นี่แหละไม่ต้องมันไป
โอ้มีใครได้ยินปะ
จริงๆนี่แหละไม่ต้องมันไป
รอ test
ได้ยินกูไหมเนี่ย
เอ็นพี่ชายลงรถก่อน ใครมันยิงหัวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ต้องเอากูไปเลย บอกแล้วไอ้เหี้ยศพกูไม่มีใครกล้าอุ้ม อีนี่นี่ชุบมั่วนะไอ้เหี้ย กระทืบแม่งซะ ไอ้เหี้ยนี่เขาติดใจศพ
มันไปบนตึกได้ไหมเอามันไปตึกไปหยกอ่ะ
เออ
เอาไปทำพ่อของใบหยกอ่ะเชี่ย รัวจัด
อะไรนะ
เดี๋ยวเรารอเกิดเดี๋ยวเราค่อยเอามันใหม่เฮ้ยแล้วหมอมันไปไหนวะ หมอหน้าไม่อยู่อ่ะ Baby shark จุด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 เอา baby shark จุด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 แก้ปะอยากรู้ว่ากูจะแก้พวกมันยังไงอ่ะ มึงเตรียมตัวดูเลย กูจะแก้แบบฉบับแบบโหดสัตว์
เสียงมึงเบาอ่ะป่าวงไหมดิ
กูแก้แบบฉบับโหดสัตว์
สนามบินล่าง
เออไปอยู่แล้ว
กดเคเพื่อขยายจอ
ขอพูดมาอย่างนี้ชอบเลยอุ้ยกดโอเคด้วยอุ้ยอย่างนี้ชอบ
คืออะไรวะ
ว่าไงครับพี่ปี้
แอดมินเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ว่ายังไงพี่
เออเดี๋ยวกูแก้ให้มึงดูแค่แหละแป๊บนึง
พี่ว่า
เอาแบบ <laughs> เราไม่ได้แก้แบบใช้โปรแกรม
พี่สโนปี้พี่ว่ายังไง
เราแก้แบบใช้ล้อเลยอะ <laughs> เออเชี่ย เราแก้แบบใช้ล้อเว้ยใช้ล้อบทเชี่ยบทพวกแม่งอะ ไอ้เชี่ยนี่คนที่ไหนวะเนี่ย
แป๊บนึงนะพี่ผมเอาสโนปี้มาเดินเล่นพี่
เดี๋ยวแก้ผมแก้แน่นอน เอากูไปไว้มันไหนวะ ไอ้เชี่ยกูไม่ไปสัตว์กูจะอยู่ข้างล่างตึกไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์อ๋อ เฮ้ยไอ้โล้น อ๋อไอ้เหี้ยยาซึมพี่ครับที่นี่ซื้อยาได้ไหมครับ พี่ครับ ได้สัตว์นี่เบากู ไอ้เหี้ยนี่เบากูไอ้สัตว์เดี๋ยวเตียงข้างๆแม่งกระจายไม่ต้องแดกอะ แม่งติดเบากูเว้ย เฮ้ย เอ้ย เชี่ยแม่งเมื่อยว่ะพี่ครับพี่เมื่อยไหมครับ พี่ชายครับเมื่อยไหมครับพี่ชาย หงุดหงิดเว้ยอยากต่อยเตียงข้างว่ะ เอ้ย เชี่ยแม่งติ่มหมดเลยวะหรือว่าเราแม่งรุ่นใหญ่วะโหเอาดี เอาเบอร์มันไว้ก่อน อย่าแก๊งมันไอ้สัตว์ ชอบพวกแม่งไอ้เหี้ย ชีวิตไม่มีสีสันดีว่ะไอ้เหี้ย สัตว์อยากเล่นลูกบอลมานานแล้วไอ้เหี้ย พี่ครับ พี่ครับ พี่เคยเล่นวอลเลย์บอลไหมครับ เคยเล่นวอลเลย์บอลที่โรงเรียนปะ พี่เคยเล่นวอลเลย์บอลไหมครับ วอลเลย์บอลพี่ วอลเลย์บอล วอลเลย์บอล <laughs> เฮียมันน่าเลย ชีวิตแม่งเศร้าอะไรเฮีย ไปเว้ยพวกไอ้โรถตามมาเว้ย พี่ครับรับคนเข้าแก๊งไหมครับ พี่ชาย
อะไรนะครับ
รับคนเข้าแก๊งไหมครับ
ยังไม่รับครับพี่
แก๊งโง่ไม่อยู่หรอก
อะไรนะครับ
เป็นแฟนกันกี่วันแล้วครับ
3 เดือนแล้วครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายครับ
อืมมีต่อไปเรื่อยๆครับ
ว่ามึงตายไงเชี่ย จัดเลยบอลนอนแล้ว วงนั้นแล้วเพื่อนเอ็งเลงดีๆ โอ้ โอ้ my god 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 โอ้ shit โอ้ fuck โอ้ โอ้ shit โอ้ ไอ้ตัดทำเพื่อนกูเหรอมึงทำเพื่อนกูเหรอมึงทำเพื่อนกูเหรอ
หายไปเลย จังหวะชุลมุนนี่เฮียโดนจังหวะชุลมุนรีเฟกไปแล้ว
Yeah, let's go, man! Yeah!